สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ร้อนครับ อากาศฮ้อนฮ้อน บ่อยากพากย์พี่น้อง ขนาดอยู่ในโรงเรือนองุ่นก็ยังฮ้อนอยู่ ผมมีเวียกก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งองุ่นครับ นี่ เซซัสเซยา ลูกใหญ่ หวานกรอบหอม ยาวเป็นศอก ลูกใหญ่ๆ เน้นๆ นี่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับ นี่นะครับ องุ่นเราเริ่มจะมีรสชาติหวานแล้ว เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ สำหรับคนชอบองุ่น หวานแล้ว หวานแล้ว รับประทานได้แล้ว องุ่นอายุ 6 เดือน ลูกใหญ่ สายพันธุ์เหล่านี้นะครับ เป็นสายพันธุ์นำเข้านะครับ ตระกูลยูเครนนะครับ มาจากไร่ชมเดือนนะครับ ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ เปลือกบาง กรอบหวานหอม กล้องทำไมมืดจัง เนี่ย อายุ 6 เดือนนะครับเพื่อนๆ เราก็ปลูกคละสายพันธุ์กันนะครับ นี่ ห้อยละลงยาง ห้อยแบบนี้เลย บอกเลยว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ ก็คือองุ่นนี่แหละครับ นี่ครับ แน่นๆ จุกๆ มีแค่ 6 เดือนนะ ถ้าอายุครบ 3 ปีเมื่อไหร่ล่ะ แม่เจ้า ดูไม่จืด มันก็จะเต็มโรงเรือนมองไม่เห็นใบนี่แหละครับ นี่ขนาดแค่ 6 เดือนนะครับ แบบนี้เลยครับ นี่ นี่ครับ ไม่สามารถนับช่อได้